อัปเดตสถานการณ์ COVID-19 ในประเทศไทยของเราวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดผู้ติดเชื้อ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย แยกเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก สี่สิบห้า ราย ผู้ป่วยภายในเรือนจำ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ สิบเจ็ด รายผู้ป่วยสะสม สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสี่ ราย หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย หายป่วยสะสม สองล้านเก้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้า ราย ผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เสียชีวิตวันนี้ที่ สี่สิบเอ็ด ราย ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์ COVID-19 ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ